เอาไปอีกจักกล้องได้ไปหยังอยู่จากอยู่กันจักคน อยู่กันจักคน เอาเข่าไป จ้า <laughs> สวัสดีค่ะลูกเพจอีจันตอนนี้เนี่ยก็พากันลุยน้ำเลยเพราะว่าเอาข้าวเนี่ยมาแจกให้กับชาวบ้านเนาะเพราะว่าบางหมู่บ้านเนี่ยเขาออกไป เขาออกไปรับข้าวไม่ได้ เราก็เลยเออ เดินลุยน้ำกันมาเลยหมู่บ้านตรงนี้เนี่ยอยู่อยู่ใกล้ๆ หมู่บ้านตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับโรงครัวนะคะ
นี่อ่านว่าอย่างอีจันเนี่ยนะยายรู้จักเลยอีจัน
อีจันมันเอาอยู่
เออ
เอาซิเอาซิเอาซิอีจันเอาอยู่
ยายเป็นจังใดแน่
โอ้ยไปบ่ได้มาบ่ได้ตัวละ
บ่
เพิ่นว่าตายเพียงพะนั้นก็ได้ยาก
มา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 
อืมสวายบ่ต้องไหวแล้ว
ทุกวันให้เด็กเอามาให้ บ้านเคียงก็เอามาให้มันไปไม่ได้ ก็ให้ได้หน่อยเอามาให้
อ๋อ มื้อนี้กินข้าวไป
มันหมดแล้ว
กินแล้ว บ่ต้องไหวเอามือลง
วันนี้อีจันมันเอาอยู่เมื่อวานนี้อีจันมันก็เอาอยู่ ไปให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปลอดภัยทุกคนทุกคน
จ้าถูกคุณยาย
อยู่บ้านไหนล่ะ
อยู่เป็นคนอุดร
เออ
เป็นคนอุดรต้องไปเฮ็ดงานกรุงเทพน้ำท่วมกับมาซอย
อุดรมันท่วมไหม
บอจ้า จ้าสาธุ แข็งแรงแข็งแรงเด้อ ถ่ายรูปกับคุณยายหน่อย มา มานั่งตรงนี้แหละให้คุณยายนั่งด้วยกัน
อีจันมันเอาอยู่ เมื่อวานนี้ก็อีจันมันก็เอาอยู่ ค่ะ เออ
น่ารักมากๆ
เจริญเจริญเจริญ ไปมาหาสู่แน่แล้วล่ะ
จ้าแข็งแห้งแข็งแห้งเด้อ
ค่ะค่ะ
แต่หักแห้งกินข้าวน้ำเด้อ
อีจันมันเอาอยู่
พี่เบน คุณยายน่ารักมากๆเลยค่ะจะบอกว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยกาฬสินธุ์เนี่ยชาวบ้านน่ารักมากๆเลย พี่เบน พี่เบน บอกเขาเอาข้าวกล่องให้คุณยายหน่อยปั่นจักรยานตามแล้วอ่ะ ข้าวกล่องให้ยายหน่อยปั่นจักรยานตามแล้วน่ะ โอ้ น่ารักจริงๆ เช้านี้ที่ที่กำมะลาไสยกาฬสินธุ์อากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้กรมอุตุน่าจะประกาศเข้าหน้าหนาวเดี๋ยวรอฟังแถลงกันอีกทีนึงแต่ว่าที่นี่กาฬสินธุ์เนี่ยตอนเช้าเนี่ยยี่สิบห้าองศาก็ถือว่าอากาศดีนะคะ มีแดดแต่ว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่ามันมีมันมีลมเย็นๆมาด้วยตอนเช้าๆตื่นเช้ามามาดูโรงครัวเจ็ดโมงก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้อากาศดีมากๆเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลเจ้าท่าค่ะอำเภอกำมะลาไสยนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้ก็นี่อันนี้เป็นหมู่บ้านที่ใกล้กับโรงครัวที่เราไปตั้งนะคะเราตั้งโรงครัวอยู่ที่อบตเจ้าท่านะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วหมู่บ้านใกล้ๆเนี่ยคือเนี่ยค่ะน้ำท่วมอย่างนี้แหละเราก็เลยโอเคงั้นตัดสินใจเอาเอาข้าวออกมาให้ชาวบ้านเลยดีกว่าลุยกันอย่างนี้เลยไม่ต้องแบบใช้ลงใช้เรือเพราะว่ามันมันเดินมันเดินกันได้สะดวกกว่าแล้วชาวบ้านก็ทางผู้นำชุมชนเขาก็จะมีการประกาศว่าทางเราเนี่ยจะเอาข้าวมาให้เดี๋ยวเอาข้าวมาแจกเขาก็จะออกมารออย่างเงี้ยค่ะ บางบ้านแต่ถ้าไม่ทันเขาก็จะปั่นจักรยานตามมานี่แหละ วันนี้มีพี่ตำรวจทางหลวงนะคะมา ช่วยแจกข้าวด้วย นี่ <laughs> ฝั่งนู้นก็จะเป็นพี่ๆจากอบตเจ้าท่านะคะต้องบอกว่ามีหลากหลายหน่วยงานที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในการในการแจกข้าวแล้วก็ทำโรงครัวด้วยอยู่ที่โรงครัวเนี่ยก็จะมี มูลนิธิเพชรเกษมแล้วก็พี่ๆอบตเจ้าท่านะคะได้เข้าไป เอาข้าวให้ให้บ้านพี่คนนี้ด้วย อยู่กันจะคน สี่คน เดี๋ยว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 เดินไปเอาข้าวมาให้ก่อน แป๊บหนึ่ง มีถุงไหน ขอสี่กล่อง
นะ ที่กล่องครับ
นี่ อึ๊บได้ค่ะ ไป พื้นที่ตรงนี้ต้องบอกว่าที่หลายคนบอกว่าน้ำใสอ่ะก็เพราะว่า ตรงนี้มันอาจจะเป็นน้ำน้ำที่มันไม่ไม่ ไม่นิ่งอะค่ะมันไหลตลอดเลยมันจะมีบางที่ที่มันน้ำขุ่นด้วย นี่สี่กล่อง จ้าแม่สู้ๆเด้อ <laughs> กินข้าวน้ำเด้อ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ที่ที่เราไปอีกที่หนึ่งค่ะน้ำมันขุ่นกว่านี้มากๆเลย น้ำขุ่นแล้วก็เมื่อวานเนี้ย ตัวไหนเองอ่ะก็ลงพื้นที่ไปคือมาเนี่ยคันขามากตรงตรงขาด้านล่างตรงข้อเท้าอ่ะ คือมันเป็นน้ำที่มันท่วมขังมันมันสะสมอะค่ะมันค่อนข้างที่จะสกปรกมากนั่นคือความเป็นห่วงของ ของชาวบ้านนะคะว่าเขาจะอยู่ยังไงด้วยน้ำที่แบบมันท่วมขังขนาดนั้น อันนี้ อันนี้น้ำมันมันมันแค่นี้นะต้องไปดูอีกหมู่บ้านหนึ่งเมื่อวานเนี้ยบ้านแจ้งจมคือจมทั้งหลังเลยจมทั้งหมู่บ้านเลยได้เข้าไป อ๋อคนละฟังคนละฟัง ไปเอายาย ยายอยู่จะคน สองคนบ่ เอ้ย ถือไว้ให้หน่อยแป๊บนึง มันไหลลงน่ะ
อืมเรียบร้อยเปียกแล้ว
มา เป็นนักมวยแล้วหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
เอานะเพิ่นนั่งขอโม่อยู่ซื้อไหม นั่น นั่งปวดขาเหรอ
จะคนจะคนอยู่จะคน
สี่คนน่ะ บ้านยายมีสี่คนน่ะ
ค่ะแป๊บนึงเด้อ ชาวบ้านก็น่ารักน่ารัก น่ารักจริงๆ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีไป เอาข้าวไปแจกให้กับบ้านแจ้งจมนะคะอันนี้ชื่อหมู่บ้านนะบ้านแจ้งจมตำบลเจ้าท่านี่แหละเอาไปอีกรอบนึงเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยท่วมกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ
เลี้ยวตามมาเลยนะคะ คุณตำรวจเลี้ยวตามมาเลยนะคะ
โอ้อันนี้น้ำมันไหลมาค่อนข้างแรงเนาะเพราะตอนนี้เรากำลังเดินสวนกระแสน้ำนะคะมันค่อนข้างที่จะเดินยากหน่อย ตอนนี้อยู่ที่ปอปออันนี้บ้านอะไรคะ บ้านเหมือดแอ บ้านเหมือดแอตำบลเจ้าท่าค่ะ หมู่สอง บ้านเหมือดแอตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่ก็มีพี่ๆอบตเจ้าท่านะคะ แล้วก็ทีมอีจันเองทีมข่าวอีจันแล้วก็พี่ๆมูลนิธิเพชรเกษมที่มาจากหลากหลายสาขาว่าจะเป็นระยองสกลนครชุมพร มากันเกือบทุกสาขาเลยมาช่วยน้ำท่วมนะคะ พี่แบงค์ วิ่งวิ่งวิ่ง มาเร็ว โอ้อันนี้ก็น่าจะ บ้านคุณยายเนี่ยท่วมเข้าหมดเลย ตรงเนี้ย เป็นที่เก็บของหมดเลยค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะคุณชายหนุ่มอันนี้ได้อยู่ในตัวเมืองกาฬสินธุ์ไหมไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะคะตรงนี้อำเภอกำมะลาไสยค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองอยู่ตรงอำเภอกำมะลาไสยเนี่ยจะติดกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ยายอยู่จะคน กินข้าวน้ำเด้อ <laughs> พ่อบอ สามกองพ่อบอ พ่ออยู่เนาะพ่อพ่ออยู่จ้ะ อยู่กันจะคนนี่ สามคนบอกกินข้าวน้ำเด้อ <laughs> ส่วนใหญ่หมู่บ้านตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีมีผู้สูงอายุเยอะมากๆเกือบทุกหลังเลยนะคะมีผู้สูงอายุ หลุมหน้าหลุมหลุม หลุม
น้ำมันไหลแรงมันเดินยากนะ
เราเราสวนกระแส นี่นี่นี่พี่เบนซ์พี่เบนซ์คุณยายอยู่ข้างหน้าเนี่ย
คุณยายค่อยๆเดินนะ
เอ้ย
ระวังนะคุณยายเอ้ยอยู่กันกี่คนอยู่ไกลปะ
ยายอยู่จะคน อยู่จะคน หาคน มามาเราให้พี่อุ๊ดฝั่งนี้เลยค่ะ
มามามาครับกี่คนยาย
หนูจะเดินไปข้างหน้านะเอาของไปให้
น้องไหนช่วยมอบเลยนะจ๊ะน้องไหน
ค่ะ
จากเพจอีจันนะครับนำข้าวมาแจกนะครับมารับเลยลูกมารับเลยอยู่จักคน อยู่กี่คนบอกเลยลูก
ยายอยู่จะคนสามคนบ่ เออเดี๋ยวหนูเอามาให้อันนึงเด้อนั่งนั่งขาก่อนนั่งขาก่อน ถ้าใครอยู่ในละแวกเนี้ยค่ะ ใครอำเภอกำมะลาไสย
สวัสดีนะครับพี่น้อง
หรือว่าอบตเจ้าท่าหนึ่งกล่อง ก็มารับข้าวที่โรงครัวได้เลยนะคะ
ครับช่วงนี้ทาง
โรงครัวเราตั้งอยู่ที่อบตเจ้าท่านะคะ
มูลนิธินะครับ
จ้าสุดๆเด้อยายเด้อ
ทางเพชรเกษมนะครับ
ยิ้มหวานแห้ง
ทางบ้านปูร่วมกับมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ
อยู่แถวนี้ก็มารับข้าวได้เลยนะคะเราทำข้าวให้สำหรับทุกคน
เขากล้องนะครับ เขากล้องมาแจก
นะคะพี่เบนซ์
มาให้กับพี่น้องเฮาได้ อยู่ได้กินนะครับในช่วงเช้านี้
พอ สวยๆไหมยายคนเดียว
ตอนนี้มันจะแจกตามสายทางนะครับจากประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องที่อยู่
ยายคนเดียว
ข้างในนะครับจะออกมา
ยายอยู่จะคน
ตามสายทางนะครับ
สองคน
ลายทางคนแจก
เดี๋ยวหนูเอาข้าวให้
ตามทั่วเรื่องนี่แหละนะครับแต่ว่ามันก็เข้าไปลำบากในส่วนของซอกซอยต่างๆนะครับแต่พี่น้องถึงออกมา ทาง สายทางเลยนะครับไล่ทางนะครับเป็นการแจกไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของหมู่สองเข้า
โอ้ยมานั่งแซ่น้ำบ่หนาวติยาย
นะครับ จะบอกจำนวนคนนะครับว่าอยู่แต่คนนะครับคนจะแจกตามจำนวนที่อยู่ละ
เข้าไปกินข้าวน้ำเด้อ โอ้ยว่าต้องไหว
โดยปกติของหมู่สองเข้าประมาณหกร้อยเศษนะครับหกร้อยสี่สิบ
อยู่กันสองคนบ่อยู่กับผู้ใดแน่ อยู่กับลูกอืมไปเข้าบ้านได้แล้ว
โดยประมาณนะครับ
หนาวเนี่ยยาย
ส่วนนี้เพิ่นมาแล้วนะครับเพิ่นมาแล้วก็แจกเข้ามาจะพูดแล้วนะครับทาง
ไปไป ย่างดีๆระวังมืนเด้อ
บ้านเขานะครับจากบ้านน้องเสือมานะครับผู้ใดบ่ได้ก็ ออกมารับเอานะครับออกมารับเอาเพิ่นแจก
พี่เบน พี่เบน พาย
เองเลยนะครับแจกแจกตามสายทางนี่แหละนะครับก็แจกให้พี่น้องเฮาได้รับทราบ เป็นของส่วนของบ้านครูร่วมกับมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ หรือเพจอีจันนะครับเพิ่นออกมา ซอยเหลือนะครับด้านข้าวปลาอาหารให้กับพี่น้องเฮา นะครับเมื่อวานนี่ก็มารอบนึงแล้วนะครับมาว่านมารอบปีเวียง
อุ้ยทำไมมันลึกขึ้นวะ
เมื่อนี้มารอบเช้านะครับในส่วนของหมู่สอง
อันนี้หมดไหม
สองก็เช่นกันนะครับจะรอรอรับจาก
มีอีกไหม อ้าวพี่อุ๊ดไปไหนแล้วอ่ะ
ทาง
อ๋อ
คณะเพิ่นนะครับโดยเพจอีจันนี่นะครับพี่น้องวันเฮาก็คงที่เห็นนะครับติดตามตามข่าวสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับ นะครับ
เอาเขามาพี่เลยบ่ครับพี่
มาซอยเหลือ นะครับเพื่อคนที่ประสบภัยนะครับ
ผลผลผลของกล้องเขาดีเลยบ่
ครับผมโดยการนำของการตลาดตามพรราศีนะครับ ที่เหลือนะครับท่านใดก็ได้นะครับครอบครัวใดพอตัวพอถึงนะครับกลับมารับอยู่วัดนะครับมารับอยู่วัดได้เลยนะครับครอบครัวใดที่
วัดศรีสุนทรเหมือดแอ
อาหารเช้า
ตรงนี้ก็เป็นบ้านเหมือดแอนะคะหมู่สอง
ของทาง ดีจันนะครับมูลนิธิเพชรเกษมดวงชะตาปูนี่นะครับ
ตำบลเจ้าท่าค่ะ อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
มารับเอาอยู่ทางวัดเลยนะครับ
นี่เดี๋ยวข้าวที่เหลือเนี่ยเราจะเอาไปลงไว้ที่วัดค่ะแล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ย
ของหมู่สองเข้าที่บ่ทั่วถึง นะครับออกมารับที่วัดนะครับออกมารับที่วัดที่เก่านี่แหละนะครับ
คนไหนที่ยังไม่ได้มารับข้าวก็จะให้มารับที่จุดศูนย์กลางก็คือจุดเนี้ย
จำนวน นะครับว่าอยู่จากคนนะครับ
วัดศรีสุนทรเหมือดแอนะคะ
หมู่บ้านนี่ก็เหลืออยู่หลายพอสมควรนะครับแต่ไปแจกรอบสองกันตลาด
พี่เบน
นะครับ
น้อง น้อง ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไป
ครับก็ขอขอบคุณนะครับทางเขตอีจันนะครับมูลนิธิเพชรเกษม
ตรงวัด คือต้องบอกว่าข้าวทุกกล่องที่ทำเนี่ยทุกคนทำด้วยใจจริงๆค่ะ
ทางบ้านตูนะครับ
ตื่นตั้งแต่เช้านอนดึกตื่นเช้าที่ว่านอนดึกคือไปไปซื้อของนะคะไปซื้อผักซื้อวัตถุดิบที่ตลาด
อยู่กับพี่น้องเอาไปตลอดแล้วนะครับ
ตอนกัน ดึกๆเลยเสร็จแล้วก็กลับมานอนนอนดึกแล้วต้องตื่นเช้าตีห้าครึ่งต้องเปิดครัวแล้วค่ะตีห้าครึ่งเปิดครัว เพื่อที่จะมาทำข้าวกล่องให้กับทุกคนนะคะ ตรงเนี้ยวัดก็ท่วมหมดเลยดูสิ วัดศรีสุนทรเหมือดแอ ท่วมหมดเลยทุกคน พื้นที่ตรงนี้ถือว่ายังยังท่วมไม่เยอะมากนะคะแต่มันท่วมไม่เยอะมากแต่แต่มันก็ส่งผลกระทบมาแหละ จะมีหลายหลากหลายพื้นที่ที่อยู่ในอำเภอกำมะลาไสยแล้วก็อำเภอคลองชัย เอ่อถูกน้ำท่วมนะคะเพราะว่าพนังลำชีเนี่ยขาดเมื่อประมาณวันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดศูนย์กลางที่จะเอาข้าวมาลงไว้แล้วก็ให้กับชาวบ้านคนไหนที่ยังไม่ได้รับข้าวนะคะมารับข้าวไป ชาวบ้านที่นี่ให้การต้อนรับ พวกเราอย่างดีเลยค่ะขอบคุณมากๆชาวบ้านที่น่ารักมากๆ โอ้ยลุยน้ำตามมาแล้วแม่ <laughs> โอ้ย <laughs> ลุยน้ำตามเจ้าของมา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อทีมอบต.เจ้าท่านะคะต้องขอบคุณจริงๆเอ่อเจ้าของพื้นที่เนาะให้ ให้พื้นที่ในการตั้งโรงครัวแล้วก็ให้พื้นที่สำหรับที่นอนด้วย ทาง พี่ๆทีมมูลนิธิเพชรเกษมแล้วก็ทีมข่าวอีจันเองก็นอนที่อบต.ค่ะเรานอนกันง่ายๆที่นี่เลยเพราะว่าตรงแถวๆเนี้ยดูแล้วมันค่อนข้างที่จะไม่มีเดี๋ยวนั่งข้างหลังก็ได้ที่จะไม่มี โรงแรมมาก พี่เบนซ์คะ เราก็เลยเออตัดสินใจนอนกันที่อบต.นี่แหละมันน่าจะง่ายสุดๆแหละ
เลี้ยวขวาออกซ้าย
นี่เลี้ยวขวาแล้วก็ไม่ออกซ้าย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายแหละอ่า
อันนี้เป็นบ้านเหมือดแอ่ค่ะหมู่สองตำบลเจ้าท่า อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ตรงนี้แหละ
ลึกลงไปเรื่อยนะ
นี่ก็เป็น สภาพความเป็นอยู่จริงๆของชาวบ้านที่นี่นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะใกล้กับโรงครัวโรงครัวลุงอู๊ดหน่อยมันก็จะเดินทางมาง่ายหน่อยแต่ว่าชาวบ้านก็ยังอยู่กับน้ำท่วมอะค่ะ ตรงนี้น้ำค่อนข้างที่จะใส อีกอีกหลายๆอีกหลายๆพื้นที่ที่เราไปมาเมื่อวานเนี่ยน้ำมันท่วมสูงมากแล้วก็เป็นน้ำที่ขุ่นเพราะว่ามันมีบางบ้านนะคะเขาก็เลี้ยงเลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงควายอยู่ในบ้านด้วยอยู่ในพื้นที่ของบ้านพอน้ำมันมาเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำที่มันผสมปนเปกันไปหมดเนาะ สังเกตคือแต่ละบ้านเนี่ยเขาจะมีกระสอบทรายกั้นหน้าบ้านทุกหลังเลยนะคะเนี่ยกระสอบทรายฝั่งนู้นก็เป็นกระสอบทรายเหมือนกันแล้วก็ยกของขึ้นที่สูงด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่แจ้งจมกันอีกรอบนึงค่ะตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่ไปเนี่ยต้องนั่งเรือเข้าไป คือหมู่บ้านตรงนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้กับลำชีแม่น้ำแม่น้ำชีนะคะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านแรกที่น้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมเพราะว่ามันอยู่ใกล้มากๆเลยพอน้ำชีเนี่ยเอ่อล้น เขาก็จะ มันก็จะทะลักเข้ามาเลย <laughs> คือก่อนหน้านี้ทีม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 พี่อู๊ดแล้วก็ทีมพี่ๆเพชรเกษมเนี่ยเขาอยู่ที่ศรีสะเกษกันค่ะไปตั้งโรงครัวที่เกาะกลางน้ำกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยา ก็หนึ่งเดือนเต็มๆที่อยู่ที่นั่นเนาะยี่สิบหกตุลา ยี่สิบหกตุลาก็ปิดครัวเคลื่อนพลแล้วก็มาที่นี่ค่ะเพราะว่าได้รับการประสานจากรองผู้ว่า รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ให้มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่นี่อยากจะให้มาตั้งโรงครัว คือที่นี่เขาก็ดูแลเรื่องอาหารการกินของชาวบ้านแล้วค่ะแต่ทีนี้พอมันพอมันเยอะมากๆอย่างเช่นรายชื่อที่เราได้รับ ของโรงครัวมาเนี่ยก็คือ แปดพัน แปดพัน คนที่ที่จะต้องหาข้าวให้เขา อันนี้เนี่ยทางทางกาฬสินธุ์เองก็มีการดูแลดูแลเรื่องอาหารการกินแต่อาจจะไม่ทั่วถึงทางรองผู้ว่าราชการเนี่ยเขาก็ได้ประสานพี่อู๊ดมาให้มาตั้งโรงครัวที่นี่นะคะ อืม เดี๋ยวถ้าถ้าผ่านตรงตรงจุดนี้ไปที่มันน้ำน้ำมันจะลดลงละ ขวามือเนี่ย น้ำเป็นแอ่งเลยค่ะ ตรงนั้นคือพื้นที่นาของชาวบ้านนะ ตรงนั้นจะเป็นแบบน้ำมันจะเยอะมากแล้วมันก็ลึกมากๆด้วย โอเคค่ะลูกเพจเดี๋ยวเรากลับลงครัวกันก่อนเสร็จแล้วเนี่ยถ้าจะเดี๋ยวเราจะไปลงเรือแล้วก็เอาข้าวไปให้บ้านแจ้งจมนะคะแล้วจะมีไปอีกอีกตำบลหนึ่งด้วยเดี๋ยวเราดูไลฟ์สดจากอีจันนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามค่ะ